คงหนึ่งท่านนะลูกข่ายคงหนึ่งท่านที่มีวิทยุสื่อสารนะครับ ให้ว10หน้าขบวน111สถานีครับ
หน้าข้อเท้า
ลูกข่ายโคง28หรือไม่ลูกข่ายโคงที่มี วิทยุสื่อสารนะครับ ให้ว10ด้านหน้าสถานีด้านหน้าขบวนหนึ่งสถานี28เลยเป็น28แล้ว ให้ว7รถ20นะครับนำหน้าออกไปห่างกว่านั้นอีกสักนิดนึงนะครับ
ทำไมฉีดยาแล้วมันเป็นไง
200เมตร 100 เมตรประมาณนี้ครับ
มันต้องอุ้ยอ้าย
ประชาสัมพันธ์นะครับรถที่ติดเครื่องอยู่
เอาวันนี้ว่าไง 46 นะ
ที่หลวงปู่ท่าน
เอาพูดอะไรหน่อยเน่ๆวันนี้จะฉันนะ
เรากำลังจะตรงไปนะครับเข้าสู่ถนน2246นะฮะ อันนี้เนี่ยครับกำลังท่านเดินจาริกธุดงค์ข้ามแยกแล้วนะฮะ เข้าสู่ถนน2246อันนี้เรามุ่งหน้าไปทางเขตบ้านไหนฮะเนี่ย ฮะสระสี่เหลี่ยมใช่ไหม
เป็นตาสี่เหลี่ยมครับ
เป็นอำเภอหรือเป็นบ้าน
เป็นบ้านเป็นอำเภอบ้านเหลื่อมครับ
อำเภอบ้านเหลื่อมอยู่เหมือนกันเนาะยังอยู่อำเภอบ้านเหลื่อมอยู่
ยังอยู่อำเภอบ้านเหลื่อม
นะครับบ้านสระสี่เหลี่ยมนะครับ เอาใครที่อยู่ในเส้นทางก็รอเลยนะฮะถนนหลวงหมายเลข2246นะครับ มุ่งหน้า บ้านสระสี่เหลี่ยมของอำเภอบ้านเหลื่อม นี่ภาพมุมกล้องนี่ผมนี่ผิวไหวจริงๆนะฮะ ไม้กันสั่นนี่ก็ไม่บอกยี่ห้อดีกว่าใช้ดีมากเพราะว่าเราซื้อมาก็ไม่ได้ให้ฟรี
ตัวที่เท่าไหร่แล้วนะครับ
ตัวที่5แล้วครับไม้กันสั่น
ยังจะบอกใช้ดีเหรอ
ไม่ใช้ยี่ห้ออื่นที่พังยี่ห้อนี้พังไปตัวเดียว สำลักเลย โทรศัพท์พังไปหลายเครื่องนะฮะไลฟ์สดให้ดูฟรีๆนี่ ไม้กันสั่นก็หมดกันไปหลายหมื่นแล้ว iPhone 11อย่างเดี้ยงนะฮะมาไม่ธรรมดา ก็นำเสนอกันนะฮะเพื่อเป็นการ เผยแผ่นะครับพระพุทธศาสนา นะครับให้รู้ว่าพี่น้องชาวพุทธนะฮะยังคงไม่เสื่อมหายไปไหน และยังคงมีความศรัทธาเลื่อมใสในพุทธศาสนา แล้วก็มีความศรัทธาในบารมีของหลวงตาบุญชื่นสวัสดีฮะพี่แขกครับนี่
สวัสดีตอนเช้าครับพี่ ครับสวัสดีครับ FC ครับ
เดี๋ยวดูหน้าชัดๆหน่อยพี่แขกบ้านอยู่ที่ไหน
อยู่ขอนแก่นครับผม
พี่แขกขอนแก่นกำลังจะเดินถึงบ้านเลย
มาจากขอนแก่นเดินกับหลวงตาตั้งแต่บางปะมาสุพรรณบุรีครับ
นี่ กำลังจะเดินเข้าบ้านตะแขกเลยเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้ยเดี๋ยวเตรียมส้มตำปูปลาร้าแล้วก็ไก่ย่างแห้งๆให้ผมสักตัวนะ
โอ้โห โอ้ได้เลยครับ
จัดไปพริกเม็ดเดียวพอ
อ๋อครับ
รสจัดๆเลยปูปลาร้าแต่ว่าพริกเม็ดเดียวเพราะไม่กินเผ็ด แหมอันนี้ขอกันเลยนะตะแขกก็เป็นลูกศิษย์นะฮะอยู่กันในคณะติดตามที่มา ขอติดตาม ช่วยในขบวนนะฮะของตาบุญชื่นนะครับเป็นคนขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวผมคงให้คุณวิเชียงรายบุรีเนี่ยนำเสนอต่อไปอีกสักระยะหนึ่งเดี๋ยวผมไปเก็บของก่อนนะฮะเรายังคงอยู่ที่ถนนหลวงหมายเลข2246นะฮะมุ่งหน้าบ้านสักสี่เหลี่ยมนะฮะคุณวิเดี๋ยวจัดการเลย
บ้านเหลื่อม1504ตอนนี้ลูกข่ายโคงนะลูกข่ายโคงหนึ่งสถานีนะครับว10ด้านหน้าขบวนครับ พร้อมกับ20
ฮะ
สสแบบจริงๆอยากจะให้เดินนำหน้าขบวนนะครับสักประมาณ50 เมตรนะครับ28 28เดี๋ยวแจ้งให้ว7ที่มีวแล้วก็ อยู่หน้าขบวน28ครับ ครับ ลูกจะให้นำหน้าไปห่างๆกว่านั้นอีกนิดนึงนะครับใกล้เกินไป28 28ลูกข่ายคงหนึ่งท่านนะลูกข่ายคงหนึ่งท่านที่มีวิทยุสื่อสารนะครับให้ว10หน้าขบวน111สถานีครับ
หน้าข้อเท้า
ลูกข่ายโคง28หรือไม่ลูกข่ายโคงที่มี วิทยุสื่อสารนะครับให้ว10ด้านหน้าสถานีด้านหน้าขบวนหนึ่งสถานี28แล้วเป็น28แล้ว ให้ว7รถ20นะครับนำหน้าออกไปห่างกว่านั้นอีกนิดนึงนะครับ
ทำไมฉีดยาแล้วมันเป็นไง
200เมตร 100 เมตรประมาณนี้ครับ
มันต้องอุ้ยอ้าย
ประชาสัมพันธ์นะครับรถที่ติดเครื่องอยู่ฝั่งที่หลวงปู่ท่านเดินนะครับ
อย่างวันนี้ว่าไง วันนี้ เอาพูดอะไรหน่อยดิเนนวันนี้จะฉันอะไร
ให้ดับเครื่องนะครับดับเครื่อง
บอก FC หน่อยฉันอะไร
จอดรอให้ดับเครื่องครับพอหลวงปู่ใกล้มาถึงนะครับ
อย่างนั้นอด ฮะพูดดี แฮมเบอร์เกอร์นะครับวันนี้จะอยากฉันแฮมเบอร์เกอร์
ครับ 28 นะเดี๋ยวประชาสัมพันธ์ให้
FC ด้านหน้านะฮะ FC ด้านหน้านะครับ
ว2 8 6 6 8
เนี่ย FC ไหม FC เนนอ่ะโอ้โหแน่นอน วันนี้เนนบอกว่าอะไรนะครับ ถ้าได้เบอร์เกอร์ จะเดินยันเพลเลย เดี๋ยวเจอเซเว่นกันนะครับเดี๋ยวจะซื้อให้นะครับซื้อถวาย บ้านโคกศรี32 กิโลนะครับ นั่งตรงตรงพนมมือไว้นะครับ
คุณผู้หญิงอย่าวิ่งแซงคุณผู้หญิง
ยกน้ำรอเลยครับยกน้ำรอเลยนะครับ ยกน้ำรอครับยกน้ำรอ
น้ำจากน้ำถวายด้วย
ยกน้ำรอครับยกน้ำรอ
ถอดหมวกด้วยถอดหมวกถอดหมวก หลังตรงในหน้าเลยครับหลังตรงในหน้า
ตามระวังด้วยด้านหลังครับ
นั่งลงถ่ายรูปนั่งลงถ่ายรูป
ฝากเก็บนมให้คนป่วยด้วยเลยนะครับ เอานมให้คนป่วยด้วยนะครับนมให้คนป่วยด้วยครับพี่ออส ห้วยบงหนึ่งอยู่ไหนครับเนี่ย
บนรถตู้กัน
ทราบ
ตรงนี้กำลัง หาวแปดเพิ่มเติมครับจะแจกงานให้ลูกค้าครับ
สองข้อความครับสองข้อความ
1 30 วิถึงตัวท่านครับ ไม่ต้องห่วง
จ้า นั่งตรงๆครับนั่งตรงๆนะครับ
เป็นแบบ1โค้ง12เป็นแบบ1โค้ง12
ครับปู่
ว่าโคกสี32
ครับปู่ครับ ขออนุญาตนะฮะขออนุญาตยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสาธุอนุโมทนาบุญนะครับ